สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสระรุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับ เป็นงานระเบียงแบบขุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับสระรุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับที่เรามาทำการติดตั้งนะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บำบัดน้ำให้ลูกค้านะครับ สอนใช้งานต่างๆนะครับ เราก็ได้ทำการสอนให้กับลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันนะครับ รอบๆตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ข้างบนของตัวระเบียงนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านบนของตัวระเบียงนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับ ลูกค้าก็จะทาสีใหม่นะครับอของตัวระเบียงนะครับ ลูกลูกค้าจะใช้เป็นสีที่สว่างกว่านี้นะครับ อรอบๆของตัวระเบียงนะครับ ลูกค้าก็กำลังปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็จะทำทางเดินนะครับ ข้างๆนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งทำเสร็จนะครับ เราก็ได้มาทำการติดตั้งเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ หน้างานนะครับ เป็นรีสอร์ทของลูกค้านะครับ บรรยากาศดีนะครับ สามารถเข้ามาพักได้นะครับสำหรับน้ำนะครับ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นน้ำประปานะครับ เปิดนะครับ แล้วก็ใช้รดน้ำช่วยเติมด้วยนะครับ อันนี้เราก็บำบัดน้ำแล้วครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนะครับสำหรับน้ำนะครับ เราใช้เวลาบำบัดอยู่ประมาณ สองวันนะครับก็สภาพน้ำของลูกค้าก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ ก็บำบัดใช้เวลาแค่สองวัน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงห้อง service กันนะครับห้อง service นะครับตอนนี้ลูกค้าก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ตรงห้อง service ยังเหลือประตูนะครับ แล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ต่อใช้งานชั่วคราวก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง service ตรงนี้นะครับโอเค อันนี้เราก็ run ระบบนะครับบำบัดน้ำให้ลูกค้าก่อนนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับ สอบถามกับทางแอดมินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตั้งพื้นธรรมดาหรืองานระเบียงนะครับ เราก็สามารถออกแบบระเบียงให้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ